สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดหนังดังในภาษาไทย Daily Vlog เมื่อคืนเมื่อคืนไหมหรือ อืมคิดว่าเป็นเมื่อคืนผม ไปดูหนังเอ่อหนังใหม่ ที่ เอ่อเกี่ยวกับ เรียกว่าอะไรเอ่อ Knives Out เป็นซีรีส์หนัง ที่เป็นแนว สืบสวนสอบสวน ก็เป็นเป็นแนวที่ผมชอบดู ชอบดูซีรีส์ชอบดูหนังใน แนวนี้ แล้วก็นี่เป็นซีรีส์ ค่อนข้าง ดังนะครับเอ่อ พระเอก พระเอกเอ่อเอ่ออะไรนะนักแสดงคือเอ่อ Daniel Craig ก็เป็นเป็นผู้ชายที่เอ่อเคยเป็นเอ่อ พระเอกเอ่อ เจมส์บอนด์ในในเอ่อในซีรีส์ หนังเจมส์บอนด์ แล้วก็ในซีรีส์นี้ในซีรีส์สืบสวนสอบสวนเรียกว่า Knives Out เอ่อเขาเป็นเอ่อนักสืบ นักสืบเอ่อ น่าจะเป็นนักสืบเอ่อไม่ใช่ทำงานกับตำรวจ เขาทำงาน ส่วนตัว แล้วก็ถ้าตำรวจ มีปัญหากับเอ่อ ประเด็น กับคดี เขาก็ต้องมาต้องเอา เอ่อ คนมาช่วยเขา เอ่อ จะจะถอหาคนแบบนี้ คนส่วนตัวเอ่อนักสืบส่วนตัวจะมาช่วย แล้วก็เอ่อ หนังเอ่อส่วนที่หนึ่งในในซีรีส์นี้ น่าจะประมาณ ห้าปีที่แล้วห้าปีที่แล้วประมาณนั้น ก็สนุกมาก อืมเพราะว่าสิ่งที่จะชอบในแนว เอ่อ สืบสวนสอบสวนคือ ต้องมีเอ่อความ ลับใช่ไหมครับ เอ่อลึกลับแล้วก็ ต้องมีเอ่อ ต้องมีอะไรนะในในที่สุดต้องต้องมี วิธี เอ่อทำร้ายวิธี ทำฆ่าเป็นเป็นของฆาตกร เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเอ่อเกี่ยวกับ ฆาตกร เอ่อใช่ไหมครับ แล้วก็ในในที่สุดต้องมี วิธีทำที่พิเศษมากแล้วก็วิธีที่ นักสืบจะจะใช้ หา เรื่องจริง ต้องส่วนใหญ่ต้องใช้เอ่อวิธีน่าสนใจแล้วแล้วก็ต้องมี ต้องต้องมี หลักฐาน รายละเอียดเล็กๆที่จะเอา ไป <coughs> ไปรวม จาก ที่นี่ที่นู่นที่นั่นแล้วก็ มาผสมกัน สร้างเอ่อเป็นเอ่อความความจริง ที่รู้ว่าอ่าใครเป็นคนที่ ทำร้ายแล้วก็เกิดอะไรขึ้น อ่าแล้วก็ในหนัง ส่วนที่หนึ่งในซีรีส์นี้ก็ มีอะไรแบบนั้น มีทาง ทางทำร้าย แล้วก็วิธี หาความจริง ที่อะ สุดยอดดีมากสนุก ดูหนังนั้น แล้วก็ หนังที่สองเอ่อส่วน ที่สองที่สองนะอ่าซีรีส์นี้ เข้าไปเพราะว่าเอ่อที่ที่หนึ่งอยู่อยู่ในส่วนใหญ่อยู่ในเอ่อ อยู่ในบ้านเก่า ของแล้วก็เอ่อ คดี เกี่ยวกับ ครอบครัวอย่างอย่างเดียวครอบครัวแล้วก็ เอ่อ หัวหน้าหรือเอ่อคนคนสูงระดับสูงที่สุดใน เอ่อบ้านนั้นในครอบครัวนั้นเป็นเป็นคนที่เอ่อ เอ่ออะไรนะร่ำรวยมากมีมี มีเงินเยอะเพราะว่าเขาเคยเป็นคนที่เอ่อเป็นเป็นนักเขียน แล้วก็เขียนเอ่อหนังสือเยอะแล้วก็ขายหนังสือเยอะก็ครอบครัวนั้นมีเงินเยอะแล้วก็ คดีเกี่ยวกับ ใคร ถ้าเอ่อ หัวหน้าคนคนเอ่อคนนั้นเป็น เป็นพ่อของครอบครัว แล้วก็ใครจะได้เอ่อ เงินจากจากเขาก็ inheritance ก็เป็นคดีเกี่ยวกับนั้น เรื่องนั้น แล้วก็เอ่อหนัง ส่วนที่สองอยู่ที่ ถ้าจะจำได้ ถูกอยู่ที่เกาะ <coughs> มีการเที่ยวเอ่อคิดว่าเป็นเป็นนัก ไม่มีมีคนเอ่อ ร่ำร่ำรวยอีกครั้งเอ่อเขาเขาชวนเพื่อนแล้วก็ คน น่าสนใจมา มางาน ร่วเอ่อด้วยกันที่เกาะที่เกาะพิเศษของเขา อ่าแล้วก็จะมี สถานการณ์ ฆาตกร เกิดขึ้นแล้วก็ต้อง ไปหาอ่า เกิดอะไรขึ้น แล้วก็นี่เป็น <coughs> ส่วนที่สามใช่ไหมครับ อ่า คิดว่าสำหรับผม อืม เพื่อนบอกว่า เอ่อในหนังโอเคต้องต้องพูดว่าสปอยเลอร์นะครับ <laughs> ถ้ายังไม่ดู เอ่อ ที่สามโอเคส่วนที่สามเอ่อ ต้องรอนานนาน ก่อน เอ่อการฆ่าจะจะเกิดขึ้น ก็มีเรื่องยาวๆก่อน แล้วก็เพื่อนของผมเอ่อคิดว่ายาวเกินไปสำหรับผมเอ่อ จะเห็นด้วยว่ายาวมาก ยาวเกินไปไหมอืมไม่แน่ใจว่ายาวเกินไปหรือเปล่า สำหรับผมก็โอเคแต่ว่าต้องต้องรอนานๆเพราะว่าแค่ต้องอธิบายหลายๆอย่างในเรื่องนั้นก่อนก็ มีอันนี้มีอันนี้มีคำนี้มีคำนั้น ก็ ต้องไป หาเอ่อ คน คนทุกคนเพราะว่าอยู่ใน เอ่อเกิดขึ้นอยู่ใน โบสถ์ เอ่อ ที่เมืองเล็กๆโบสถ์ที่เมืองเล็กๆแล้วก็ เอ่ออยู่ในโบสถ์นั้นมี มีสมาชิก หรือคนที่ไปบ่อยๆไปไป ประจำวันประจำอาทิตย์ อ่า คนน้อยน่าจะ ประมาณสิบคน เอ่อ ก็ ต้องไป เจอกับทุกคนรู้คำนั้นเป็นยังไงมี นิสัยแบบไหนมีเอ่อประวัติที่ประวัติศาสตร์แบบไหน อืม แล้วก็ในที่สุดเอ่อผมคิดว่า ส่วนที่หนึ่งหนังส่วนที่หนึ่งเป็นเป็นหนังที่ชอบมากที่สุดในซีรีส์นี้ คือคิดว่าอาจจะ จริงๆแล้วเป็นเป็นนาน นานนาน เอ่อ ตั้งแต่ดูส่วนที่สอง ก่อนนานนิดหน่อยเอ่อแล้ว ก็จำไม่ได้ไม่ค่อยจำได้เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าอาจจะผมชอบ ส่วนที่สาม มากกว่าส่วนที่สอง ก็ถ้าถ้าจะ อะไรนะ ทำเป็น อะไรดีที่สุดแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนั้นแบบนั้นก็ที่หนึ่งดีที่สุดแล้วก็ที่สามที่ผมเคยดู เมื่อวานแล้วก็ที่สอง อ่า นะครับ ที่ว่าคิดว่าทางสาม อ่าส่วน ดูสนุกก็จะแนะนำไปดู นะครับ โอเค นอกจากนั้น อืมน่าจะพอแล้วสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ